ไม่ต้องสอนเรื่องรูปธรรม เพราะเราถูกสอนมาหมดแล้วทำเลย ตีเลยตีเลย เราไม่ต้องสอนเรื่องรูปธรรมเพราะว่า ทางโลกนี่เขาสอนหมดแล้ว แต่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องนามธรรมนามธรรมมีไม่กี่ตัวสี่ตัว ง่ายไหม พระเจ้าว่าเห็นไหมว่าตัวเองคิดอะไร เห็นอารมณ์ตัวเองไหม ว่ามันไม่เที่ยง ถูกไหมฮะพวกนามธรรมมันเกิดดับเร็ว นี่ไง เห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองไหมว่ามันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวใช่ตนอันนี้ข้างนอกเนี่ยที่เราเห็นมันก็ไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วแต่พวกนี้มันของหยาบ มันมีรูปมันอาศัยเวลานานกว่ามันจะ มะม่วงกว่ามันจะเหี่ยวแห้งแล้วย่อยสลายลงดินใช่ไหมแต่นามธรรมมันเกิดดับเร็ว นี่ไง คือพระองค์สอนเรื่องนามธรรม โลกเราถูกสอนหมดแล้วเรารู้หมดแล้ว ไอ้นี่น้ำปลาน้ำปูมะม่วงโต๊ะเก้าอี้กระดาษทิชชู่อะไรอ่ะ ถูกไหมล่ะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ย มันมีตัว มันเป็นนามที่เอาภาษาจากนามธรรมตัวไหนไปใส่เฉยๆแต่ตัวนี้มันเป็นเพียงรูปที่จริงแล้วมันเป็นเพียงรูปหมดเลย แต่เราเอานามธรรมไปใส่ ให้มันครบวงจรเป็นตัวตนแต่ทีนี้พอเราเข้ามามองหาตัวเองมันไม่มีรูป รู้ไหมฮะมันเป็นนามล้วนๆซึ่งไอ้ตรงนี้แหละถ้าใครคือเราจะพ้นจากรูปแม้แต่กายเราก็ไม่ได้ยึดในขณะที่เราเห็นถูกอะเห็นก็มาหาตัวเองมันเป็นนามธรรมเห็นอะไรเห็นฟังก์ชันอยู่สี่ตัวเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แค่นั้นเอง ก็เห็นนามธรรมไง ซึ่งนามธรรมมันไม่มีรูปมันมีเหตุปัจจัยกระทบมันเกิดขึ้นมาเองไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาจากไหนอย่างมะม่วงเรายังรู้ว่ามันมาจากต้น ต้นมันมาจากเม็ดถูกไหม เอาเม็ดมันไปปลูก มันถึงจะงอกเงยขึ้นมาเป็นต้นใช่ไหมครับ แต่ไอ้นามธรรมเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหน นี่ไงแต่พระองค์ให้เห็นว่ามันเกิดดับยังไงซึ่งมันไม่ใช่ตัวใช่ตน ถูกไหมไอ้ที่เราเห็นข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนเราอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะไอ้พระองค์ชี้เห็นว่านามธรรมข้างในมันก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องร่างกายเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกับรูปข้างนอกถูกไหมฮะ เมื่อเรามองก็มาเห็นข้างในมันจะนามธรรมแค่สี่ตัวเองเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทำลายกระบวนการความหลงไงหลงยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือเรานามธรรมทั้งหลายเป็นเราอารมณ์เป็นเราความคิดเป็นเราความรู้สึกเป็นเรา ความจำเป็นเรา นี่ไง จริงพระองค์สอนแค่นามธรรมสี่ตัวกับโลกทั้งโลกเนี่ยเรารู้จักหมดแล้ว ถ้าใครเห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้มันก็ทำลายความหลงไงที่ยึดมั่นถือมั่นนะ เห็นด้วยอะไรเห็นด้วยปัญญา ปัญญาทั้งนอกเรารู้จักมาหมดแล้วอะ ซึ่งมันไม่ได้ยากไม่ได้นั่นเลยคือมันถอดรูปออกแล้วในขณะที่เรามาเห็นตัวเองคือเราเห็นนามมาทำเกิดดับไม่ใช่ตัวใช่ตนแค่นั้นเองนะ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเห็นลงที่ไหนก็เห็นลงที่ฐานของกายเรานี่แหละคือเราไม่ได้ยึดกายเราเราก็อาศัยฐานของกายอาศัยของฐานของรูปเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราก็เห็นธรรมธรรมนะ นึกออกไหมฮะนี่คือรูปธรรมเหมือนกายเราเนี่ยเห็นอะไรเนี่ย คุณเห็นอะไรเนี่ย
กระดาษทิชชู่ครับ
นั่นเป็นนามธรรมไหมล่ะกระดาษทิชชู่แต่ตรงนี้ไม่เกี่ยว เห็นไหมล่ะ มันมาจากไหนล่ะ คำว่ากระดาษทิชชู่
มาจากไอ้นี่
ความคิดความจำ
ความคิดความจำ
นี่ไงนามธรรมความคิดความจำความรู้สึก เวทนา มันก็อยู่กับเราหมดเห็นไหม เหมือนกันแต่ตัวนี้มันไร้รูป เหลือแต่นาม ต้องเห็นที่ตัวเองนามธรรมตัวนี้เห็นไหมมันไม่มีรูป เพราะมันไม่มีรูปบังคับบัญชาไม่ได้มันจะเกิดมันก็เกิดไม่ใช่ตัวใช่ตนถูกไหมฮะ อันเนี้ยเราไปวางไว้อะเป็นพื้นเดี๋ยวมันก็ดำไปค่อยๆค่อยๆสกปรกไปสลายไปใช่ไหมเมื่อมันโดนน้ำหรือโดนอะไรก็ตามหรือมันวางอยู่มันก็บังคับบัญชาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมแต่มันอาศัยเวลานานหน่อยไม่เหมือนนามธรรมมันเกิดดับเร็วซึ่งการเกิดดับเร็วมันจะใช้ปัญญาโลกมากับมันไม่ได้มันต้องใช้ ปัญญาอีกชนิดหนึ่ง ที่ มันเหมาะเจาะกันน่ะปัญญาเขาเรียกว่าญาณ ปัญญา ปัญญาโลกมันใช้ได้กับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่หยาบข้างนอกแต่ปัญญาภายในเนี่ยมันจะต้องทันกระบวนการเกิดดับไหมเราจะ ไอ้นี่มันเป็นรูปแล้วเนี่ยปัญญาแบบนี้มันไปใช้กับตรงนั้นไม่ได้ คือมันมองไปข้างนอก แต่ปัญญาตัวไหนมันมองย้อนกลับมาหานามธรรมซึ่งปัญญาตัวนี้แหละที่พระองค์เรียกว่าญาณที่จะเห็นแจ้งก็ต้องเห็นอะไรก่อนที่มันจะเกิด อะไรบางอย่างขึ้นมาเราต้องเห็นให้ได้การที่จะเห็นได้ต้องเห็นตัวเองก่อนต้องขัดเกลาก่อนถูกไหมล่ะฮะต้องเห็นช้าบ้างเร็วบ้างตามนัยยะอ๋อคิดไปแล้วค่อยรู้อย่างนี้ก็ยังดี แล้วก็ปล่อยมันไปซะไม่ต้องกลับมารู้ตัวทั่วพร้อมอะไรอันนั้นไปรักษา มันไม่ใช่คือมันเกิดแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติจนกว่าเราจะตั้งมั่นจริงๆไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆความตั้งมั่นมันมี ญาณตรงนี้มันไม่เสื่อมมันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันเข้ารอบมันตั้งมั่นก็จะเห็นการเกิดดับของนามธรรม ก็จบไหมล่ะถ้าเห็นนามธรรม ว่าไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่เรา ถูกไหมฮะจบไหมล่ะก็อยู่แค่เนี้ย ทั้งโลกเนี่ย ถ้าเรามองย้อนกลับมามันก็ไปเห็นนามมันก็จบเลย ไอ้เรื่องโลกมันไม่จบหรอก เรื่องโลกมันไม่ต้องไปเสียเวลาหรอกเรารู้จักมันหมดแล้ว แล้วเราก็ต้องดำเนินอยู่กับมันใช่ไหมฮะ เพราะในเมื่อเราได้เห็นสักแต่ว่าเห็นเฉยๆในของข้างนอกทีเนี้ยเพราะเราทำลายนามธรรมเราเห็นนามธรรมแล้วนี่ว่ามันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตนเพราะฉะนั้น เห็นนั่นนี่ก็เลยเห็นเฉยๆนอกจากจะใช้ถึงเอานามธรรมไปใส่ให้มันแต่เราอยู่เหนือนามธรรมแล้วเราเห็นวงจรมันทั้งหมดแล้ว ก็เลย บางทีเราก็เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นทีนี้เราจะใช้นามธรรมเราก็เห็นอยู่เห็นนามธรรมทำงาน นี่ไง มันก็หลุดออกจากวงจรทั้งหมดความหลงยึดมั่นถือมั่นเราจะเอาอะไรไปยึด มันเป็นเรื่องง่ายแค่นี้แหละ แต่ไอ้ที่สอนกันนะมันสอนอะไร ปฏิบัติเอาอะไร มันคนละเรื่อง จริงๆแล้วมันง่าย แต่คนสอนมันไม่เข้าใจ มันพยายามหนีจาก รูปข้างนอกไง แล้วก็มาขังตัวเองไว้ข้างใน นั่นไงมันเลยไม่เห็นนามธรรมไม่เที่ยงข้างนอกมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วคนเราตายหาไปอ่ะ สมมติคุณวันหนึ่งคุณเจ็บคุณเปื่อยคุณแก่คุณตายใช่ไหมถ้าคุณยังไม่ขายตู้เย็นเนี่ยมันก็ยังอยู่ของมันนั่นแหละ ขายไปก่อนน่ะ เหมือนผมเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันไม่หายก่อนผมตายเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็ยังอยู่ เนี่ยสร้อย มันก็ยังอยู่ของมันอยู่นั่นแหละจนกว่ามันจะย่อยสลายหรือเปลี่ยนมือไปพังไปแค่นั้นเองหมดคุณค่าไป คือคนมันมาเอาเปลือกข้างนอกเนี่ยเป็นตัวชี้วัดกัน ยึดเอารูปภายนอก แต่ไม่เคยเห็นนามธรรมเกิดดับ ที่พระเจ้าบอกว่ามันเป็นไตรลักษณ์เว้ยไอ้ข้างนอกมันสอนกันง่ายหรอกไอ้ข้างในนี่มันสอนกันยากเพราะมันต้องกลับมามองย้อนหาตัวเอง ถึงเขาถึงให้สร้างกรรมดีเพื่ออะไรเพื่อวางกรรมหนักไปก่อนไม่งั้นกรรมหนักมันขวางอยู่ เราก็จะมองเข้ามาในภายในจิตใจเรายากมากเลย เพราะว่า ไอ้ข้างในมันหนาแน่นอยู่อ่ะ มันก็ต้องขัดเกลาชำระออกไปก่อน เขาถึงบอกว่ากรรมดีและปัญญาไงฮะ ถ้าไม่มีกรรมดีแล้วสมาธิมันใช้ได้ตลอดกาลนะคือการเห็นถูกเห็นเข้ามาหาตัวเองเนี่ย มันก็พอเห็นตัวเองมันก็เป็นกรรมดีไหมล่ะฮะเมื่อเราเห็นตัวเองเราจะไปทำชั่วไหมล่ะอันไหนที่มันไม่ดีอ่ะถูกไหมล่ะฮะมันก็ระบายต่อบาปจะไม่พูดจาโกหกมดเท็จมันก็ไม่ใช่หรอกแล้วก็ มันก็เกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาเอง เกรงกลัวต่อบาปจะไปหลอกลวงเขาจะไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรมอ่ะ ไปเอารัดเอาเปรียบเขาไปปล้นไปจี้เขาอ่ะ ถูกไหมฮะ มันก็ ละอายต่อบาปสิจะไปนินทาว่าคนนั้นไม่ดีทั้งที่มันไม่เป็นอย่างที่เราพูดอ่ะไปใส่ร้ายป้ายสีคนมันก็ทำไม่ได้นะ มันต้องมีเหตุมีมูลมันถึงเอามาพูดแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีมูลเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราไปกล่าวร้ายเขามันก็เป็นบาปเป็นกรรมไหมล่ะถ้าเราเขายุอยู่เต็มโบกอยู่แล้วอะว่ามันไม่ใช่ความจริง ถ้าเราไปพูดเรื่องความไม่จริงขึ้นมาสร้างปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ย เอ้าถ้าคุณยังไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ที่คุณปั้นน้ำเป็นตัวมันก็เป็นกรรมไหมล่ะ แล้วไปทำให้คนอื่นเสียหายนะ ถูกไหมล่ะฮะก็เป็นวจีกรรม ขึ้นมาแล้ว มันก็อยู่แค่เนี้ยการนามธรรมนี่แหละมันสั่งคุณนะ ตราบใดที่คุณยังยึดถือรูปธรรมอยู่อะ ยึดจนเหนียวแน่นคุณแยกมันไม่ออกหรอกรูปธรรมกับนามธรรม ที่จริงไอ้สองสิ่งเนี่ยทั้งโลกเนี่ยมันจะสมบูรณ์เนาะทั้งรูปกับนามมันกลายเป็นสมมุติขึ้นมาเลยทันไหมฮะแต่ถ้าอันนี้ไม่มีชื่อมันจะสมมุติอะไร
ไม่ได้
เนี่ยไอ้กระดาษทิชชู่เนี่ย ถูกไหมล่ะมันก็สมมุติอะไรไม่ได้เลยซึ่งมันตัวตนมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ แล้วถ้า มีแต่นามเขาบอกว่ากระดาษเช็ดชู่มันจะสมบูรณ์ไหมล่ะเพราะไม่มีรูปมันไม่มีกระดาษเช็ดชู่จริงๆมันมีแต่นาม แล้วจะเอานามมันไปวางไว้ตรงไหนอะ ถูกไหมฮะ พอไอ้นี่ไม่มีนามแล้วจะเรียกมันว่ายังไงเห็นไหมล่ะ ก็แค่นั้นเอง แต่ทีเนี้ยร่างกายเราเนี่ยก็เหมือนตัวเราใช่ไหมแต่มัน ขันธ์ห้าเนี่ยมันมีกายหยาบใช่ไหมเราก็เชื่อมันเป็นเราแต่มันมีนามธรรมคำว่าเราก็เป็นนามธรรมไหมฮะ แต่ตรงนี้มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเราเหมือนกระดาษทิชชู่มันก็ไม่ได้บอกมันว่ามันเป็นกระดาษทิชชู่เหมือนกันนี่ไง เราก็ต้องเห็นนามธรรมเพื่อจะแยกรูปแยกนามตัวนี้ออกให้ได้ เห็นนามเกิดดับไง เราเห็นข้างนอกเนี่ยคือเห็นการเห็นข้างนอกว่าเกิดดับเฮ้ยมึงบอกว่าอะไรวะเนี่ยกระดาษทิชชู่เอ้าแล้วกระดาษทิชชู่มันก็ดับไปไหมล่ะ อันนี้มันก็ยังดำรงอยู่อย่างนั้นอยู่เนี่ยเห็นไหมว่านามมันอยู่กับเรานี่หว่า รูปมันก็เป็นของมันอย่างนั้น เสื่อมสลายไปนามเราก็เป็นคนบัญญัติมันขึ้นมาเสื่อมสลายไปกับเรา ทุกอย่างไม่เที่ยงแล้วนามมันเร็วอ่ะ เพราะฉะนั้นจะเรียกมันว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ เมื่อไหร่จะเอานามไปใส่แต่สังคมโลก ใบนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่ากระดาษทิชชู่หรือกระดาษชำระ ก็แค่นั้นเองชำระก็อีกแบบนึงอีกนะถ้ากระดาษชำระนี่มันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้กับการเช็ดปากนะ มันจะใช้กับการเช็ดก้น แต่ก็เรียกว่ากระดาษทิชชู่ ฮะ แค่นี้นำมาทำ ง่ายๆ10 นาที